สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่ 12 สิงหาครับพี่น้อง เป็นวันแม่แห่งชาติครับ น้าโยเอาทองเพิ่มกับทองอุไรออกมาย่างครับพี่น้อง ครับ ทองอุไรเพิ่นเล็มหญ้าอยู่ครับ สิมีเสียงพระเทศน์แทรกเข้ามาแหน่อยู่เด้อครับพี่น้อง เพิ่นมีงานสังฆทานครับ อยู่ใกล้ๆ ครับ ในอยู่เฮือนบ่ไกลวัดปานใดครับ ประมาณ 100 กว่าเมตรครับ สิยินเสียงพระเทศน์แหน่ครับ ทองอุไร โอ้ย ตกใจ ทองเพิ่มครับพี่น้อง มื้อเช้านี่เพิ่นอยากทรงสิท้องอืดครับพี่น้อง มีโยฉีดยาครับ กรอกน้ำมันพืชไปแหน่ อีกครับ ยังนอนเหงาอยู่ครับ เพิ่นอยากสิเป็นดูแหน่ครับ ทองเพิ่ม เพิ่นบ่ได้กินนมแม่แต่น้อย ก็เลยดูบ่แข็งแรงครับพี่น้อง ทองอุไร อ่ะ อ่ะ เข้ากล้องใกล้ๆ ลูก อ่ะ อ่ะ จับหน่อยลูกมา เริ่มสิเข้าใกล้ได้กว่าเก่าอยู่ครับ แต่ก่อนเข้าใกล้บ่ได้เลย สำหรับทองอุไรครับ ครับพี่น้องบรรยากาศครับ นี่มัดไว้ครับ ช่วงบ่ายบางเทื่อมันแดดครับ ก็เลยมัดไว้ในกันแดดครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง ยายเพิ่นมาปลูกหอมเปรย์ครับ หรือผักชีฝรั่งครับพี่น้อง ตอนแรกน้าโยสิปลูกดอกไม้ครับแถวนี้ ยายแล้วมาขุดปลูกก่อน กับบรรยากาศ ข้าวมันสีเหลืองๆครับ โอ้โห ลาวไปเฮ็ดอีหยัง แต่ก่อนมันเขียวเด้ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ปักมีธงครับ พอดีเป็นสังฆทานครับ ต้นมะฮอกกานีครับพี่น้อง ใบฮอกกานีใบใหญ่ครับ ฮอกกานีใบเล็กนี่น้าโยบ่มักครับ สีเขียวงามครับ ต้นมะฮอกกานีใบมันครับ ทองอุไรกินหญ้าอยู่แต่ทองเพิ่มบ่ลุกเลยครับพี่น้อง ทองเพิ่ม เป็นจั่งใดแน่ นี่ครับพี่น้อง ทองอุไร ครับ ความน่ารักครับพี่น้อง กินหญ้าสบายครับ ทองอุไรบ่เป็นหยังจักเทื่อ ยังไงทองเพิ่ม ยังดูเหงาแน่อยู่ครับพี่น้อง ตาเราควายออก ผูกครับ แล้วเขาขอกครับมันฮ้อน บ่ได้เอาออกโดนแล้วครับ สำหรับควายนะครับ เอาออกไปย่างครับ ถึงแดดถึงหยังจักหน่อย เพิ่นก็เอามาเข้าคอกครับ จะได้ละทองเพิ่มเอ้ย สำหรับมื้อสองมื้อน้าโยบ่ได้ถ่ายครับ น้าโยงานหลายก็เลย น้าแววเป็นคนถ่ายครับพี่น้อง ครับ ถ่ายเสร็จนี่ก็จะออกไปเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง มื้อเช้าก็ไปมาแล้วครับ แวะมาเบิ่งส่องเบิ่งเพิ่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้าโย ชาแนลนี่เด้อครับพี่น้อง ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ